สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงการงานการเงินให้กับชาวกุมภ์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าเดือนสิงหาคมนะคะ การงานของชาวกุมภ์จะเป็นยังไงบ้างค่ะ การงานของชาวกุมภ์นะคะ Seven of Swords Five of Wands Two of Cups Ten of Swords The Sun นะคะ ใต้สำรับ Judgment นะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาววันอาทิตย์นะคะ หรือว่าชาวพิจิกนะ ออมว่านะ เดือนสิงหาชาวกุมเนี่ย เหมือนกับ จะต้องจบจาก จาก จากสิ่งเดิมๆบางอย่างนะ เพื่อเปิดรับโอกาสใหม่ นะคะ โดดเด่นการงานที่ทำในลักษณะของเอ่อ งานนอกเวลา เอ่อ งานสำรอง งานเสริมนะคะ หรือว่างานที่ต้องใช้ความ ความคิดสร้างสรรค์ การ create อะไรอย่างเงี้ย นะ เอ่อ ก็ถามว่าเดือนสิงหาคมจะงานเยอะอยู่ไหม เหมือนจะเยอะ เหมือนจะเยอะ แต่ในบางเคสเนี่ยจะต้องมีการจบจาก สมมุตินะ จบจากหุ้นส่วนเก่าๆ แล้วก็เปิด เปิดโอกาสใหม่ๆให้เข้ามานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเหนื่อยจากสภาวะที่การงานค่อนข้างเยอะก็ได้ นะ เออ ตัวคุณเองอะค่ะ เหมือนกับว่าอยู่ในห้วงเวลาของการที่ กำลังจะหลุดพ้นเนาะจาก สิ่งเก่าๆในอดีตถึงบอกไงว่า เอ๊ะ การงานชาวกุมจะต้องจบจากบางสิ่งเพื่อเปิดรับโอกาสใหม่ๆนะ เอ่อ แต่ในบางเคสหมายถึงการเหนื่อยนะ อย่างที่บอกไป นะ เพราะฉะนั้น เอ่อ judgment ว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากสถานการณ์เดิมๆนะคะ นะ แล้วก็จะมีโอกาสดีๆนะทางการงานเข้ามา บางคนจะเป็นโอกาสที่มาจาก การได้เจอ partner คู่หูหุ้นส่วน นะคะ เนาะ แต่การงานก็ดูจะยังเหนื่อยอยู่แหละ อืม นะ ก็ยังดูเหนื่อยงานเยอะงานอะไรนะคะ อาจจะเป็นโอกาสทางการงานที่คุณจะได้เจองานที่ถูกใจก็ได้นะคะเนี่ย นะ The Sun ขึ้นแล้ว Judgment ด้วยแบบ โอ้โห เป็นงานที่ถูกใจคุณนะคะ อืม เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ แต่เรื่องงานยังดูเหนื่อยอยู่แหละ อืม การงานมั่นคงอัน อันเนื่องมาจาก partner คู่หูหุ้นส่วนจริงๆด้วยนะเนี่ย คุณอาจจะได้ partner ที่ดี เอ่อ คนที่สนับสนุนคุณเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สนับสนุนทางการงานการเงินนะ เหมือนเจอ เอ่อ เหมือนเจอ แพลตฟอร์มที่ใช่ เจอ partner ที่ ที่ตอบโจทย์ นะคะ อ่า เดือนสิงหาคมเอามาว่าก็เลยค่อนข้างดีค่ะการงานนะ อ่า คนสนับสนุนนะคะ ด้านการได้ทำงานอะไรที่ใจเรารักเราชอบด้วยนะคะ เออ นะ แล้วจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอีกด้วยนะ การงานนะคะ อืม โอกาสที่จะได้เจอการงานที่ถูกใจนะคะ เอาล่ะเราไปดูการเงินของชาวกุมภ์สิคะว่าการเงินชาวกุมในเดือนสิงหาเป็นยังไงการเงินชาวกุมเดือนสิงหา การเงินนะคะ Nine of Wands King of Cups อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อุ้ยเปิดเกิน <laughs> โทษ ไหนๆก็เกินแล้วออกมาอ่ะโอเค การเงินชาวกุมนะคะ ออมมองว่ามันยังอยู่ในทิศทางของการหมุนเงินอยู่นะการเงินเนี่ย แล้วก็อย่างที่ออมบอกอ่ะการงานคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมอ่าแล้วก็เป็นไปได้ค่ะมันอาจจะเป็นโอกาสที่ให้เรื่องเงินด้วยนะ เดิมทีคุณอาจจะชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังนะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายเยอะ นะคะ แต่ว่าออมว่าตัวคุณเองดูดูดูได้ผู้สนับสนุนที่ดีหรือคุณน่ะต้องสนับสนุนใครคุณอาจจะยังอยู่ในภาวะของความเครียดความวิตกกังวลที่คุณยังต้องไปสนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทองให้กับสามีภรรยาครอบครัว นะคะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ย จะอยู่ในสภาวะความเครียดที่ยังต้องพึ่งพามีใคร ที่ยังจะต้องให้การสนับสนุนคุณก็ได้นะคุณอาจจะรู้สึกเครียดที่จะต้องเอ๊ะฉันยังต้องพึ่งพาเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นไปได้นะอืม นะแต่ว่าถ้าเรื่องการเงินเนี่ยออมมองว่าต่อให้คุณจะดูเครียดดูมีความคิดมากอยู่นะคะ อ่า แต่ว่าการหมุนเงินนั้นยังพอผ่านไปได้นะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะยังยังมีส่วนสำคัญกับคุณนะไม่ว่าจะเป็นภรรยาสามีหรือครอบครัวพ่อแม่นะคะ กิจการงานส่วนตัว อาจจะมีเรื่องให้เครียดบ้าง นะคะ แต่พอผ่านไปได้นะคะ คนที่ได้งานที่มั่นคงออมมองว่าก็ยังอยู่ในทิศทางที่ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายแต่ออมมองเห็นทำไมชาวกุมจะดูเครียดเรื่องเงินนะ หรือเครียดเพราะต้องเป็นเงินหมุนนะคะ อ่า ก็เป็นไปได้นะ มันเหมือนกับว่าประสบการณ์เก่าๆในอดีตอะนะคะอะไรบางอย่างเนี่ยมาทำให้ชาวกุมรู้สึกแบบ มีคนยืมเงินคุณไป แล้วคุณก็รู้สึกเครียดที่มีคนมายืมเงินก็ได้นะคะเนี่ย คุณก็แบ่งรับแบ่งสู้นะคะ อืม อ่ะ สรุปภาพรวมนะคะการเงินชาวกุม โอกาสใหม่ๆทางการงานนะคะเป็นการลงทุนเล็กๆน้อยๆหรือมีผู้สนับสนุนอะไรต่างๆตรงนี้ยังพอให้คุณหมุนเงินไปได้แต่คุณจะยังมีความเครียดวิตกกังวลนะในเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะเป็นการเดือดร้อนจากคนอื่นนะคะที่ยังต้องดูแลใครต่อใครก็ได้นะคะก็คงจะเป็นประมาณนี้นะการเงินของชาวกุมนะคะเอาล่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาชาวกุมไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย